กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทุกๆวันมดตัวน้อยมาทำงานแต่เช้าและลงมือทำงานทันที มดน้อยสร้างผลงานมากมายและมดน้อยก็มีความสุขกับงานดี สิงโตที่เป็นหัวหน้าก็รู้สึกแปลกใจที่มดน้อยทำงานได้ดีโดยไม่ต้องมีการควบคุม สิงโตเลยคิดใหม่ทำใหม่ โดยใช้แนวคิดว่าขนาดไม่มีหัวหน้าดูแลยังทำงานดีเช่นนี้ แล้วถ้ามีหัวหน้าเธอต้องทำงานดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยสิงโตจึงจ้างแมลงสาบมาเป็นหัวหน้ามดน้อย และแมลงสาบมีความสามารถมากในเรื่องการเขียนรายงาน แมลงสาบเริ่มด้วยการตั้งระบบลงเวลาทำงาน โดยการตั้งเครื่องตอกบัตร แมลงสาบต้องการเลขามาช่วยเขียนพิมพ์รายงานชงกาแฟเดินเอกสารส่งจดหมายและคอยจับผิดมดน้อยแมลงสาบจึงจ้างควายมาเป็นเลขาส่วนตัว สิงโตปลื้มกับการทำงานของแมลงสาบมากที่ให้รายงานและแนวโน้มต่างๆจากที่ส่งให้พิจารณาทำให้แมลงสาบได้หน้า เพื่อการนี้แมลงสาบจึงขอซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ติดอินเทอร์เน็ตและเครื่องพิมพ์เพื่อการทำงานให้สิงโต แน่นอนว่าต้องมีแผนกไอทีตามมาเขาจึงจ้างตัวเห็บมาเป็น ไอ ที Manager ตัวเห็บก็ของงบประมาณเพื่อจ้างลูกมือและอุปกรณ์ซ่อม แต่มดเบื่อกับระบบงานแบบใหม่มากเพราะมัวแต่รายงานงานเอกสารมากมายและการประชุมที่แสนเสียเวลา แมลงสาบเห็นมดน้อยทำงานช้าขึ้นเพราะต้องเขียนรายงาน จึงจัดเลือกหาหัวหน้าแผนกมาคอยดูและจดรายงาน ตำแหน่งนี้ตกเป็นของตัวทาก ตัวทากเป็นบุคลากรที่ทำงานได้อย่างเชื่องช้ามากจึงดูเป็นคนที่รอบคอบและได้รับตำแหน่งหัวหน้าแผนกไป และแผนกที่มดน้อยทำงานก็เป็นแผนกที่โศกเศร้าไร้เสียงหัวเราะทุกคนในแผนกก็หัวเสียง่าย ตัวทากของงบทำการสำรวจศึกษาสภาพการทำงานที่เหมาะสม แผนกมดน้อยทำงานได้แย่ลงสิงโตก็เห็นด้วยว่าที่แผนกมดทำงานได้แย่ลงจึงจ้างตัวเหี้ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อศึกษาวิธีการที่จะเพิ่มผลิตภาพ ตัวเหี้ยสรุปว่าที่แผนกของมดน้อยมีการจ้างคนมากเกินไป เลยทำให้ผลิตภาพไม่ดีเดากันนะว่า ใครจะถูกปลดออกเป็นคนแรกแน่นอนอยู่แล้ว มดน้อยนั่นเอง เพราะตัวเหี้ยบอกว่า มดน้อยเป็นคนที่ไร้แรงจูงใจและทัศนคติไม่ดี ลาก่อนมดน้อย